สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้คู่สู้คนนะครับบรรยากาศมาพบมาพอกับช่องบ่าวเล็กพาแซ่บ หาแต่แนวแซ่บๆมาสู่กินครับพี่น้อง มีได้หมกหัวปีนะครับผม หมกหัวปีใส่ข้อไก่พี่น้อง <coughs> แซ่บๆทำกันครับวันนี้ เฮ็ดเองนะครับเนี่ย หมกหัวปีใส่คอไก่มาแซ่บๆก็บ่าวเล็กครับข้าวเหนียวเฮา ยังมากมายแล้วพี่น้องแซ่บคือเก่านะครับผม บ่ได้ใส่ลูกโดด นัวพอดีเลย <coughs> คิดอยาก มันมีผักหรอกพี่น้องฝ่าว หิวเขา น้ำพ่อเจาะพ่อได้จำนะผม แสงจ่าได้เด้อพี่น้องหาหมองคายยาก เข้าท่า เขาใส่กระหล่ำน้ำน้อยหนึ่งนะพี่น้อง มันจะเฮ็ดให้หวานนะครับผม หวานเจี๊ยบ สัตว์เลี้ยง นกแก้ว ส่งเสียงยังมาเสามันหาวเนาะ เอาเรียบร้อยครับพี่น้อง บ่เบิดนะครับมันนี่สามมุกบ่ใหญ่ อันนี้บ่าวเล็กก็เสียวไว้กินเที่ยงต่อนะครับผมบ่ได้เอาไปถิ่มนะครับพี่น้อง เอาไว้ถ้าจำกินเที่ยงโอ้แซ่บคักแต่มันหันหลายนะครับกินบ่เบิด อ้าวบ่าวเล็กก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับผมที่ติดตามรับชมบ่าวเล็กที่ส่งกำลังใจตลอดมานะครับพี่น้องมื้อหน้าไม่ยังมาสู่กินแซ่บๆนะครับ อาหารบ้านเฮาพี่น้องกินกับข้าว แล้วก็ทำงานนะครับผมกินง่ายๆสไตล์บ่าวเล็กนะครับมื้อนี้เสียลาไปก่อนครับพี่น้องมื้อหน้ามาแซ่บๆนำกันสวัสดีครับผม